Shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
ณ ศูนย์กลางเวิร์กช็อป อาวุธของฉันอยู่ในกล่องนี้งั้นเหรอ เปเป้อย่าชักช้า พี่ตื่นเต้นมากเลย แร่จันทรามาสร้างเป็นอาวุธแบบไหนกันนะ เปเป้เปิดดูสิว่าชอบไหม ฮ่าฮ่าฮ่าสคาลิเกอร์ นี่นายกำลังตื่นเต้นงั้นเหรอ เฮ้อลูกสาวอะดิ ว้าว นี่คือเคียวของฉัน โอ้ นี่มันเทระเบิดไปเลย โว้ว นี่คืออะไรล่ะเนี่ย แตะ ว้าย โอ้ สุดยอดไปเลย นี่คือทริคที่ใส่เข้าไปในเคียวเล่มนี้ ออกแบบโดยพ่อเอง มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เป็นสามแบบ เคียว หอก และมีสองจุดที่จะต่อกันด้วยโซ่ สามารถขยายระยะการโจมตีได้ถึงห้าเมตรครึ่ง เป็นยังไงบ้างล่ะ ถูกใจหรือเปล่า สุดยอดลุงนายก ถ้าเธอชอบมันล่ะก็ ฉันก็ดีใจ นี่คืออาวุธที่ถูกสร้างด้วยแร่จันทราชิ้นที่สามของศูนย์กลางเวิร์กช็อปของเรา เพราะอย่างนั้นเธอจะต้องตั้งชื่อมันเอง ชื่อเหรอ กำลังคิดอยู่นะน้อง เปเป้ เปเป้ เรียกมันว่าเทอร์มิเนเตอร์ ไม่ก็เคียวกระหายเลือดก็เท่เหมือนกันนะ ชื่อของเจ้านี่ก็คือ กัปตันเกรย์ What? เออ เปเป้ แน่ใจนะจะเรียกมันด้วยชื่อนี้จริงๆ จะเรียกมันด้วยชื่อนี้แหละ ไม่ต้องมายุ่งเลย นี่มันเรื่องของฉัน ตายซะ เฮ้ยเฮ้ยเปเป้จะฆ่าพี่ชายตัวเองแล้ว <laughs> ไอ้สองตัวเล็กนี่ สคาลิเกอร์ แน่ใจนะว่าจะทำสงครามจริงๆ พากอสถึงจะไม่มีใครจะต่อสู้ด้วย ลาฟาเอ็ตนะสังหารเอ็ดเวิร์ดไปแล้ว ไม่ช้าก็เร็วพระราชวังก็จะเคลื่อนไหว แต่นั่นก็ต้องขอบคุณเอ็ดเวิร์ดแล้วนะ ที่เจ้านั่นมันเลือกที่จะร่วมมือกับประตูแห่งความจริง ตอนนี้คริสตจักรไม่สามารถยอมรับเจ้านั่นได้ ทำให้คริสตจักรอยู่กับฝ่ายเราเต็มๆ งั้นเหรอ ได้สิ เพราะงั้น ได้เลย ฉันจะอยู่เคียงข้างนายเสมอไม่ว่านายจะทำอะไรก็ตาม ไม่ต้องกังวลเรายังมีเวลาอีกมาก วันสรรเสริญของพระเจ้าเป็นโอกาสที่ดี แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ไปในทางที่เลวร้ายที่สุดเหมือนเดิม มีวิธีไหนบ้างที่จะหยุดสงครามได้ ณ วันสรรเสริญพระเจ้า ยินดีต้อนรับครับ เออ นี่เราต้องยืนอีกนานแค่ไหนเหรอ เปเป้ ทนหน่อยเถอะแม่บอกว่านี่เป็นงานเลี้ยงในรอบปีของปราสาทชานเทล เพราะอย่างนั้นเราไม่สามารถละเลยแขกได้ ตอนนี้พระราชวังคงเงียบเหงาเป็นแน่ ความสามารถของท่านพ่อและพี่ชายนี่สุดยอดไปเลยเนาะ งานเลี้ยงปีนี้ไม่ใช่แค่ทานอาหารเฉยๆ แต่ทุกฝ่ายในจักรวรรดิวอลเลนจะมาเข้าร่วมประชุมเพื่อเลือกฝั่ง ทำไมเขาถึงมาเลือกชานเทนเบิร์กแทนที่จะไปเลือกจักรพรรดิล่ะ หรือว่าจักรพรรดิเป็นคนไม่ดี ใหญ่ตัวเล็ก ดูเหมือนว่าความรู้ของเธอที่มีเกี่ยวกับจักรวรรดิวอลเลนจะมีน้อยนิดเหมือนกับสมองของเธอเลยนะ เออ เจ้าคาร์ดแกก็บอกมาเซ่ ฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วว่าฉันชื่อคาร์ลอส อะเฮือดูเหมือนว่าฉันจะต้องอธิบายเกี่ยวกับจักรวรรดิวอลเลนให้เธอฟังด้วยความเมตตาแล้วสินะ เฮ้ย ทำไมลุงถึงมาตอแยกับน้องสาวของฉันบ่อยขนาดนี้ ถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงแล้ว มันควรจะเป็นหน้าที่ของพี่ชายสิที่จะบอกให้น้องสาวฟัง เมื่อเกือบร้อยปีก่อน ราชวงศ์ของจักรวรรดิวอลเลนนั้น ได้มีข้อพิพาทกัน ทำให้เกิดสงครามมากมาย ผู้นำด้านหนึ่ง แกนดยุคแอสเลสโดยจัดตั้งแผนปฏิบัติการ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะยุติสงครามได้อย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามสงครามดำเนินยาวนานมาถึง สิบ ปี เนื่องจากดยุคแอสเลสไม่สามารถทนต่อความรู้สึกผิดได้ เขาจึงสมัครใจที่จะถอนตัวจากข้อพิพาทนี้ ละทิ้งบัลลังก์และนำคนของเขาไปที่ทางเหนือ นับแต่นั้นมาเมืองชันเทนเบิร์กก็ถูกก่อตั้ง และพ่อของคุณซาคาริเกอร์หรือปู่ของเธอนับเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่เคียงข้างกับราชวงศ์วอร์เรน
And how careless we could be.
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.